ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูเสา5นะผม ไม่รู้เสา5อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับผม กับเรานะครับ ช่องเล็กๆนะผมก็ฝากแม่ๆนะผม วันนี้มาดูน้ำท่วมนะผม บ้านของเสา5นะผม ก็ท่วมไปขนาดไหน นะผมก็ดูนะผม ตรงนี้จะเป็นที่ของคุณแม่นะผมที่นา <laughs> ท่วมนะผม อันนี้เขาจะเรียกทางเลี่ยงเมืองนะผม ดูนะผม ให้พันซูมให้นะผม ดูน้องเล่นนะผม ควันผูกไว้ตรงกลางนะผม แต่ไม่รู้นะผมจะอยู่หรือไม่อยู่นะผม เพราะว่าควัน ต้องดูแลนะผม ดูว่าน้องจะเป็นยังไงประมาณไหนยังไงนะผม กับเราเองนะผม นี่นะผมกับควานเองนะผมควานก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะผม ว่าน้ำท่วมขนาดไหนนะผม พอมาเจอทีก็ท่วมไปแล้วนะผม ดูเสาห้าผม ดูหนูน้องเสาห้าทำอะไรผมสังเกตดูนู่นครับผม ห่างไกลกันมากนะผม แต่น้องก็ยังดีนะผมที่ เล่นอยู่ตรงนั้นพอนะผม ต้องไปเล่นตรงไหนไกลนะผม ควานก็ไม่มีที่ผูกนะผมถ้าผูกไว้ได้ใกล้ๆผมให้มีดูคลิปใกล้ๆนะผม ถ้าควานแบบถือสองมือก็นะผม ตายนะผมเสาห้านะผมแค่เสาห้าตายควานนะผมตายก่อน <laughs> ตัวสับตรงนั้นนะผมไม่แบบ ยังไงผม เราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะผม ดูนะผมไปแล้วครับไปแล้วครับ จะไปไหนก็ยังไม่รู้นะผม กับควานเองนะผม ไปใกล้ๆ ดูไปใกล้ๆนะผม ว่าน้องทำอะไรเอ่ยนะผม ดูเล่นนะผม เล่นไปแล้วครับผมดูครับ ควานไม่ได้ผูกโซ่ควานผูกเชือกนะผม นี่ผมก็ ไม่รู้จะดูตรงไหนนะครับ ควานก็นะผม นั่งดู สวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีนะครับผม ได้เข้ามาเห็นนะผมว่า วันนี้นะผมอากาศ ค่อนข้างจะร้อนนะผม ให้น้องมาเล่นนะผม น้ำนะผม น้ำบ้านของควานผมน้ำท่วมมาผมมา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 นี่ไหมมา มา เมื่อกี้ก็แป้นๆนะผม ดูนะผมอันนี้จะเรียก ทางเลี่ยงเมืองนะผม ของบ้านควานนะผม แต่นี้ไม่ใช่ที่ของเรานะผมเราก็ไม่กล้าจะ ให้น้องลงเล่นนะผม ดูครับบรรยากาศ บ้านนะผม นี่ผมมีน้ำนะผม อันนี้จะเป็นศาลปู่ตานะผม โอ้ยขนาดควันเดินนะผม ดูอะไรเต็มนะผม อาจจะย้อนแสงนะผม นิดหน่อยนะผมอู้ท่วมนะผม ท่วมหมดแล้วนะผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะผม พาน้องไปเล่นนะผม อากาศสดใสนะผม กินก่อนนะครับผม นี่ครับ เล่นเหนื่อยผมกินก่อน พักสักนิดคือแจ่มใสเนาะ มามามา มา วัววัว ก็มาดูบรรยากาศนะผม ดูน้องนะผมไปเล่นอีกที่หนึ่งนะผม กับเรานะผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมแม่แม่จ๋า ก็ได้ตามมองตัวหน้าดิลุง มองบ่ ตอนหน้าเลยบ่ แล้ววันนี้ก็ได้ต้อนมันนี่ นี่ เบอร์ก้า ตอนลืมตัวหน้าเลยบ่ทำไปน่ะ
เนี่ยเรามาสอดตัวหน้ามันสอดตัวหน้าบ่ เสียงดาบ่แน่
จะไปเสียงดำตู้
เสียงดาบางทีเธอมองอะเด้อที
เอาตาใส่ตู้นะ
เออกันมอง
วันนี้ก็ได้ใส่วันเนาะ นี่ผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีนะผม ก็ มาดูนะผม น้องนะผมเล่นน้ำอีก นะครับผม เล่นตรงนู้นดีกว่านะครับผม ขวัญก็เดินไปเดินมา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  มามามา นี่ ไปกลับคืนอีกนะผมเพราะว่ายังไงผม เราหาที่ลงไม่ได้นะผม พอดีชาวบ้านเราก็นะผม มาหาปลานะผม อาจจะนะผมตัวไป เล่นของ เล่นโมงนะผมที่เขาตักปลานะผม มันก็ไม่รู้ มันก็ต้องถามก่อนนะผมเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะผมมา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  มาอี มา อี มา อากาศบ้าน น้ำท่วมผม จะท่วม ที่ของควานอยู่แล้วผม ทุกท่านนะผม ดูน้องเล่นนะผมอยากให้นะผมแม่ทุกท่านได้เห็นนะผมว่าน้องเล่นก็ เป็นความสุขอีกแบบของน้องนะผม ควานเดินไปเดินมาผมกางเกงก็จะหลุดตูดนะผมพอดีเดินมาผมน้ำเยอะนะผมแล้วก็เปียกน้ำนะผม ดูกินก่อนนะผม เสริมกำลังนะผมหุ้มเกราะ <laughs> เสาห้านะผม เอาตรงนี้ดีกว่านะผมบรรยากาศดีนะผม สดใสตรงนี้นะผม นี่ผมบรรยากาศดีนะผม นั่งพักนะผมศาลปูตานะผม บ้านของควานเองนะผมเขาเรียกศาลปูตานะผม นี่นะครับมาดูนะผมเดี๋ยวควานนะผมจะให้ดูนะจ๊ะ ก็มาดูนะผมบรรยากาศนะผมดูนะผม ควานก็ไม่รู้น้องทำอะไรนะผม เล่นน้ำแล้วเล่นอะไรนะผม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมทุกๆท่านนะผม ควานเองนะผม อันนี้ ถ้าถามว่าลึกไหมลึกนะผมลึกจริงๆนะผม ดีๆท่วม ตัวเสาห้านะผม ดูนะครับอันนี้ควานก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> มันก็ไม่รู้นะผมรับชมแบบไหนครับ ควานก็ให้น้องมาเล่นนะผมผ่อนคลายนะผม นิดๆหน่อยนะผม แรกจะให้ควานบูมาไลฟ์นะผมมาถ่ายมาไลฟ์เองนะผมมาพูดเองนะผม ควานนึกว่าปลิง แต่พอดีควานบูพาลูกนอนนะผม ควานก็เลยมา ไลฟ์เองนะผม ก็เลยขากล้องนะผมไม้กันสั่นหักเฉยนะผม จะตกน้ำนะผมควานก็หยิบอย่างแรง <laughs> นี่นะผมก็ในการที่เรา ทำอะไรหลายอย่างนะผม ใน เวลาเดียวกันนะผมเราก็อาจจะ ยังไงผมอาจจะพลาดนะผม ควานก็ ต้องเข้าใจนะผมว่า ทุกอย่างนะผมเกิดขึ้นได้นะผม เหมือนอุบัติเหตุนะผมเกิดได้ทุกเมื่อนะผมถ้าเราไม่ประมาทนะผม แต่เราก็อยากจับ ให้เห็น นะผมว่า น้องเล่นนะเป็นยังไงนะผม ทุกท่านผม แต่ความประมาทของควานเองก็ยอมรับนะผม กลับไปเจอควานโบนะผมจม ไม่หยุดนะผม <laughs> ทำไงได้นะผมก็ยอมรับ ตัวเองนะผมว่าเราผิดไปแล้ว ดูน้องทำอะไรผม ควานก็ยังคิดอยู่น้องทำอะไรผม มันนั่งแช่น้ำเฉยๆหรือเปล่า นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมทุกๆท่านนะผม ไม่ต้องนะผมตกใจหรือกลัวควานนะผม อะไรที่นะผมเสียงควานผมไม่ต้องกลัวนะผม ดูนะผมโอ้โห เสาห้าจะจับชาละวันนะผม พ่อไก่ทองนะผมอยู่ข้างบนก่อนนะผม รอนะผมรอนะผมชาวันขึ้นมา <laughs> วันนี้ผมควานก็พูดแล้วหัวเราะไปด้วยผม ขำๆไม่เครียดอย่าซีเรียสนะผม ไม่ดีนะครับผม เดี๋ยวเป็นเด็กไม่ดีนะครับ <laughs> วันนี้ผมโอ้ไปอะไรมั่วๆนะผม ไปนะผม จ้าไปจ้าเยอะเป็นแก้มไปแก้มได้นี่ นั่งลงเลยนั่งลงเลย ดับลง หายหัวไปแล้วดับลงนะหายหัวไปแล้วนะผมว่ายน้ำไปลูกว่ายน้ำไปเลยไปถึงไหนก็ไป เดี๋ยวพ่อไก่ทองจะว่ายน้ำตามนะผม ประมาณนี้ผมกับควานเองผม คอนเทนต์นี้ก็นะผมเป็น ที่นะผมควานก็ตั้งใจมากที่สุดนะผม เพราะว่าควานก็ ในภาพบรรยายก็มีหลายมุมหลายแง่หลายอย่างนะผม ที่เราก็ไม่พร้อมในการที่เรา ไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปอะไรผมอาจจะมีบางคำที่ เรานะผมพูดไปแล้ว ในความรู้ไม่ทั่วถึงนะผมก็อาจจะ มีผิดอะไรบ้างนะผมเล็กน้อยหรือยังไงก็ขอโทษขออภัย นะผม ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะผม ควานก็ทั้งนะผม ที่โทรศัพท์ขากล้องหักนะผมก็สับจะตกจริงๆนะผมก็อยู่ในน้ำนะผมควานก็จับอย่างแรงก็หัก ดีนะผมมืออีกข้างหนึ่ง คว้าไว้ทันนะผมไม่งั้นก็ โอ้โหนะผมเจอนะผม คาถา <laughs> ยาวไปนะผมของควานโบนะผม เราก็หักไปแล้วนะผมเสียไปแล้วเราก็ อาจจะนะผมได้ใหม่ก็ได้ก็ยังไม่รู้นะผม แต่ที่รู้นะผมกลับไปต้องโดนนะผม นี่นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะผมคอมเมนต์ได้นะผม ทุกท่านนะผมไม่มีใครคอมเมนต์ให้กับควานควานก็เหงานะผมพูดไปพูดมาควานเหงาเป็นเหมือนกันนะผม นี่นะครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผม ทุกๆ ท่านผมก็ขวัญจะได้พาน้องกลับบ้านนะผม ก็กล่าวคำว่านะผม ถ้าไม่คำพูดบางคำที่ควาญพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะผม ก็ขอให้นะผม ทุกท่านนะผมกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องด้วยนะผม สวัสดีครับ